ทำไมมันดูแบบเบรอเร,อรอฟุ้งฟุง้งเมื่อวันนี้ก็ไม่ชัดเลยขออนุญาตลองเหมือนเดิมพี่โอเชี่ยัสดีค่ะ หรือว่าหนึ่งไ้อยเพลงนึงวันก็ได้อยู่นะพอเพลงนึงวันก็นานอยู่นะคุณไม่คุ้มอยู่ที่คนคนจ่าย,ยานี่ละกันว่าคนจ่ายเมืงอว่าคุณไม่คุม้มไม่ได้ไปไหนเลยเโอเชียนเบเชียนอะไรยังคะซีฟไฮเอฟเอฟ นีู่เพืหลังเสียงมากเลยกลัวโดนมือโหยไม่ได้ปล่อยผมนานมากยาวขึ้นไหมเก๋ไหมวิวชุดแบบเขาฮิตกันเดี๋ยวนี้อุ้ยไม่เข้าตา เเ็พอดีเส็พอด,พดใีใช่ไหมใช่ไหแล้วก็สแกนหน้าดุรังเลย วเอะแยะซ้ายาข,าขวาอยอะขาวาลายมันตัวแล้วก็สแกนหน้าทุกครั้งเลยอ่ะออนออกแบบ1,000งพันเนี้ยสแกนหน้าเลยเต้นให้พี่มาไหมก่อนขอบคุณนะคะอ้าวโดนแบนสีฮะอย่าไปเต้นตามดราม่ามาเต้นตามสาว น้องนะ thank you earth ตนแอบฟินฮะจริงเหรอวัรีโดนข้อหา,หาอะไรอะต้นาเสื้อเหรอ The shit now, you're struggling. Keep your eyes on the road, and you don't even like So Pretty when I'm on the stage, I introduce you to the final thing. When I put it down, like how I want my body, let me do my thing. I hear the angels a cause I do it so effortlessly. Do it my way, do it so, could I make it trouble? Sit so I'm gonna do it so, well, will make the time stand still. Could I get my sometimes where the

Yeah. I feel mothers right. yeah. they were Yeah in the range top notch means a of thanks Wait no mean tried to put a